สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะวันนี้มาพบกับน้องเอ ทีอาร์คานะคะวันนี้เราอยู่กันที่ ทีอาร์คาเสรีไทย 73 วันนี้เราอยู่กันที่เดิมนะคะวันนี้เอบอกเลยว่าจะมาบอกโจทย์รถอีกหนึ่งคันที่ทำให้ท่านทุกคนถูกใจแน่นอนวันนี้เอมาเลยค่ะขาวๆอีกแล้วขาวๆรอบนี้มาเป็นน้อง Vios นะคะคันนี้บอกเลยว่า Vios 1.5 E ปี 2017 สวยมากๆค่ะน้องเจพาลูกค้าเข้ามาดูหน่อยนะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าตอบโจทย์ลูกค้าเยอะมากๆเลยค่ะมีคนถามเข้ามาในเพจเยอะมากเลยว่ามี Vios ตัว 1.5e หรือไม่วันนี้เราพามาดูแล้วคันนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นรถเดิมๆมือเดียวเท่านั้นแล้วที่สำคัญไมล์น้อยมากแล้วราคาเบาๆเลยค่ะจับต้องได้แน่นอนแต่ณวันนี้เอพามาดูแล้วรอบคันให้ลูกค้าจุใจกันไปเลยว่าวันนี้คันนี้ตอบโจทย์ลูกค้าขนาดไหนเดี๋ยวจะให้น้องเจพาเดินดูรอบๆคันเลยค่ะ คันนี้นะคะย้ำอีกทีหนึ่งว่าปี 2017 ซึ่งเป็นปียังใหม่อยู่เลยแล้วแถมเป็นตัว 1.5e อีกต่างหาก ราคานี่เบาๆมากๆแต่เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องราคากันอีกทีหนึ่งอ่ะเรามาดูโซนหน้ากัน โซนหน้านะคะมีสีขาวตัดด้วยโครเมียมสีดำสวยมากๆดูแล้วคลาสสิกสุดๆดูโคมไฟของเขาดูด้านหน้าของเขาดีไซน์ของเขาเหมาะมากๆค่ะสำหรับวัยรุ่นหรือวัยกลางคนวัยรุ่นชอบมากๆเลยค่ะกับการเรานำรถ Vios คันนี้เนาะเอาไปแต่งแต่บางคนเป็นวัยรุ่นการทำงานพวกทำงานก็ชอบมากๆเลยค่ะเพราะว่าตอบโจทย์แถมประหยัดน้ำมันอีกต่างหากเลยค่ะคันนี้เพราะว่าเครื่องแค่ 1.5e เท่านั้นเองเดี๋ยว เรามาดูภายในกันเนาะ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกัน ดูห้องเครื่องกันเลยน้องเจว่าห้องเครื่องของเราเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวนะขอเปิดนิดนึง อ่ะ โอ้ว้าว สิ่งแรกที่เราเห็นเลยคือ บอกเลยค่ะของเราที่ TR ค่ะเน้นมากๆเลยก็คือ การดูแลรักษา ตอนนี้นะคะบอกเลยว่าไม่เอี่ยมทุกระเบียดนิ้ว ทุกสิ่งทุกอย่างมาจากแม้กระทั่งป้ายมอกดูสิคะว่ายังใหม่ขนาดไหนน้องเจนี่เลยติดป้ายมาจากที่ศูนย์โตโยต้าก็มาเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นรถคันนี้อย่างที่เคยแจ้งไว้ว่าการดูรถแต่ละคันไม่ว่าจะเป็นจุดไหนก็แล้วแต่ถ้าเรามีของเดิมๆอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับแมสอาร์ตที่เรียงกันเป็น ที่เรียงกันนะคะที่มีตามจุดแต่ละจุดอันนี้คือบอกเลยว่าของเดิมๆทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นจุดบอกเช่นนี่ค่ะหมายเลข หมายเลข1หรือหมายเลขข้างๆก็จะมีแจ้งให้หมดหรือจะเป็น 1R แบบนี้นะคะนี่เลยทุกอย่างนะคะจะเป็นของเดิมๆของรถทั้งหมดหรือฝากระโปรงหน้านี่ดูเลยค่ะจะเป็นป้ายโตโยต้าติดมาเหมือนเดิมคือมาจากโรงงานโดยตรง เพราะฉะนั้นรถคันนี้บอกเลยว่าเดิมมากๆแม้กระทั่งนี่แหละค่ะซูมไปดูเลยค่ะว่าน็อตของเราไม่มีขยับนะคะไม่มีขยับอาจจะมีเป็นแบบนิดๆหน่อยๆเป็นสีแต่อันนั้นคือไม่ได้ขยับน็อตแน่นอนของเดิมๆหมดเลยค่ะอันนี้ดูง่ายๆป้ายทุกอย่างยังอยู่ครบนะคะข้อมูลควรระวังก็ยังอยู่ครบทุกอย่างเลยดูเม็ดอาร์ตนะคะที่เรียงตัวอย่างสวยงามนะคะบอกเลยค่ะว่า ตัวนี้ก็เดิมเช่นกันโอ้โหบอกเลยค่ะว่าเครื่องตัว Vios คันนี้นะคะตอบโจทย์มากๆเลยแถมบอกเลยค่ะว่ารุ่นนี้ 1.5 E ประหยัดน้ำมันสุดๆสำหรับ คนที่ชอบใช้ในกรุงเทพณตอนนี้หรือต่างจังหวัดเนาะไม่ว่าจะไปที่ไหนถ้าพกเจ้า Vios คันนี้ไปบอกเลยค่ะว่าสุดยอดมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคร่าวๆกันภายในมั่งดีกว่าน้องเจมาเลยค่ะตามพี่มา นี่เรามาดูภายในกันเนาะวันนี้ โอ้โห บอกเลยค่ะแค่นั่งเข้ามาเหมือนได้สูดอากาศ เหมือนได้สูดอากาศเลยน้องเจค่ะ เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันนี่ค่ะเริ่มต้นด้วยพวงมาลัยโอ้โหบอกเลยนะคะว่าใหม่มากๆใหม่มากๆเหมือนกับคนที่ใช้นี่นะไม่ค่อยได้ใช้ด้วยซ้ำรถคันนี้นะใช้น้อยมากๆเลยส่วนตัวไมล์ก็ หลักน้อยมากหลักแค่หลักหมื่นเองยังไม่หลักเยอะเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยดูไฟแต่ละไฟนะคะดูการตอบโจทย์ของเขาหน้าจอเนาะ โอ้โหบอกเลยว่าหน้าจอของเขาเนี่ยดีไซน์ออกมาโอ้โหดูสิคะเข้าใจดีไซน์ออกมาสวยงามมากๆเลยน้องเจเนี่ยให้ลูกค้าดูเลยเห็นไหมคะหน้าจอเขาทำออกมาเป็นทรงวัยรุ่นมากๆเพราะว่าวัยรุ่นเดี๋ยวนี้คือตอบโจทย์ทรงนี้มากๆเลยดูคอนโซลหน้านะคะน้องเจเป็นรูปทรงที่ออกมาเป็นแบบแนวสวยมากแล้วก็เรียงกันแบบ เป็นขั้นตอนเลยนี่ดูแม้กระทั่งตัวตัดนะคะเป็นสีพิงค์โอ้โหตัดด้วยสีชมพูอ่อนๆบอกเลยดำโทนชมพูทำให้รู้สึกว่ามี เขาเรียกว่ามีคลาสสิกขึ้นเลยดูแล้วโอ้โหเหมาะมากๆเลยกับวัยรุ่นเพราะเดี๋ยวนี้วัยรุ่นสมัยนี้คือชอบสไตล์แบบ มีแบบวินเทจเนาะสไตล์แบบวินเทจหน่อยๆก็เลยมองว่าเอ้ย รถคันนี้ถ้าไม่ว่าคนทำงานหรือวัยรุ่นก็แล้วแต่ตอบโจทย์ได้ดีมากๆเลยอ่ะและลองดูนะคะนี่คอนโซลนะคะเกี่ยวกับพวกช่องแอร์เนาะแล้วก็วิทยุของเขาก็ยังตอบโจทย์อีกค่ะเพราะว่าดูสิคะว่าเขาทำเป็นลายเหมือนคล้ายๆกับ คลาสสิกเป็นลายไม้เนาะเบาๆแต่ว่าเป็นสีดำอันนี้ก็สวยงามมากๆเลยค่ะเขาเข้าใจทำเนาะส่วนช่องแอร์แล้วก็ใบขอทางเขาจะอยู่ช่วงเดียวกันเหมาะมือมากๆสำหรับคนขับรถอยู่แล้วเราจะไปแตะเวลาเราทำขอทางเนาะ ไม่ต้องมาก้มไม่ต้องมาเงยอันนี้เขาตอบโจทย์ให้กับ สาวๆหรือหนุ่มๆมากๆเลยค่ะส่วนมองมาด้านล่างนะคะน้องเจดูนี่เลยค่ะปุ่มทุกๆอย่างอันนี้จะเป็นปุ่มเกี่ยวกับน้ำยาแอร์เนาะปรับให้ความเย็นสูงขึ้นได้เท่าไหร่ก็ได้ถ้าคนฝั่งชอบให้มันเย็นมากๆเราก็สามารถปรับน้ำยาแอร์เพิ่มขึ้นได้ส่วนตรงกลางก็จะเป็นเกี่ยวกับ แอร์เนาะว่าเราจะปรับให้มันสูงเป็น1 2 3เราปรับเกียร์ได้หมดเลยอันนี้ก็จะปรับหาตัวโซนคนเนาะสำหรับที่จะเข้าเฉพาะตัวหรือจะเข้าด้านล่างด้านบนอันนี้ก็ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะน้องเจมาด้านล่างเลยค่ะนี่เลยเกียร์โอ้โหเกียร์เขาบอกเลยก็คือเป็นเกียร์ที่โอเคนะคะสวยแล้วแถมเวลาเราจะนั่งใส่เกียร์ขับรถเราไม่ต้องก้มด้วย เราไม่ต้องมานั่งก้มด้วยเราสามารถ จับง่ายๆแล้วปรับเกียร์ได้สบายๆเลยโอ้โหแล้วเกียร์เขาเข้าง่ายมากๆเลยน้องเจขาเข้าง่ายสุดๆตอบโจทย์มากๆแล้วเราก็ไม่ต้องมานั่งก้มไม่ต้องมานั่งเงยอะไรเลย สุดยอดมากๆเลยค่ะคอนโซลหน้าเนาะเดี๋ยวเรามาดู ดูเบาะหน้ากันหน่อยน้องเจขาเบาะหน้าของเรา เดี๋ยวให้น้องเจพาดูเบาะหน้านี่เลยค่ะเบาะหน้าชุดนี้เบาะหน้าสำหรับคนขับนี่ก็นั่งแล้วนุ่มมากๆแล้วรองรับสรีระเราได้ดีเรามาดูเบาะคนนั่งนะบอกเลยว่าแน่นมากแน่นจริงๆ ตอบโจทย์ลูกค้าจริงๆเลยค่ะเพราะว่ารถคันนี้นะเหมือนกับไม่ค่อยได้ขับแล้วก็ไม่ค่อยได้นั่งด้วยเพราะแม้กระทั่งเลขไมล์ก็น้อยมากๆแล้วแถมเบาะใหม่สุดๆอ่ะแล้วแถมกดยังไม่ยุบเลยค่ะเนี่ยดูดิกดยังไม่ยุบเลย แล้วแถมสีนี่นะ สวยเงาเลยค่ะนี่ขนาดว่ารถเดิมๆนะรถเดิมๆทีอาคานี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเราต้องการให้ลูกค้าเห็นเดิมๆและที่สำคัญนี่เลยค่ะเบาะ ตัวพรมกระดุมที่ทางทีอาคาตัดให้รอบคันใส่ให้ตามคันเนี่ยเหมาะมากๆเลยค่ะใส่ตอนนี้นะช่วงนี้ฝนจะตกอะไรก็แล้วแต่เบาะนี้ช่วยได้เลยมันนี่ลื่นนะคะแล้วก็มันกันน้ำได้ด้วยดีมากๆเลยค่ะอันนี้เนี่ยทางทีอาคามีให้ทุกคันเลยนะ สุดยอดมากๆเลยตอบโจทย์สุดๆโอเคน้องเจเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่าไปดูเบาะหลังกันบ้าง ว่าเบาะหลังของเราเป็นอย่างไรบ้างเนาะไปดูกัน เรามาดูเบาะหลังว้าวน้องเจเป็นยังไง คันนี้นะเขาเนี่ยเน้นเป็นโทนข้างนอกขาวส่วนข้างในเนี่ยจะเป็นโทนดำเพราะฉะนั้น ดูแล้ว คลาสสิกมากคนไหนที่ชอบบอกเลยว่าสไตล์แบบดุดันต้อง Vios คันนี้เลยค่ะเพราะว่าลูกค้าบางคนชอบสไตล์แบบออกดำๆ แล้วมันก็จะดูเป็นแบบโอ้โหคลาสสิกนี่เลยลองนั่งดูลองนั่งดูแล้วเบาะไม่ยุบตัวเลยนะคะแล้วนิ่มมากๆแล้วกว้างใหญ่มากๆเลยค่ะเหมาะมากๆสูง160กว่าเนาะนั่งยังไม่ชิดเบาะเลยดูขาเหลือเยอะมากๆเลยค่ะแสดงว่ารถคันนี้กว้างจริงๆและตอบโจทย์ลูกค้าได้จริงๆดูเบาะ โอ้โหแน่นจริงๆนะน้องเจแน่นจริงๆและภายในนะไม่ว่าจะเป็นดูหลังคาเขาสิคะน้องเจ คือเขาละเอียดมากเลยอะคือเขาแทบจะไม่ได้ใช้อะไรเลยหลังคานี่สะอาดเรียบเหมือนใหม่ทุกอย่างเลยน้องเจเหมือนใหม่มากๆเลย แล้วเบาะของเขาอะตรงทรงหัวเนี่ยน้องเจดูนะปกติแล้วบางคันน่ะจะทำแบบครึ่งเดียวแต่อันนี้เขาทำรองรับ ส่วนศีรษะของเราได้ดีมากๆเลยเขาทำเป็นทรงใหญ่มากสามารถที่จะรองรับทรงศีรษะเราได้ดีเลยน้องเจขาไม่ว่าจะเป็นเบาะหลังของเรานี่ดูนี่โซนนี้เขาก็ตอบโจทย์มากเลยทำเป็นสำหรับว่าเอาไว้ให้คนที่นั่งเบาะหลังไม่เมื่อยคอเขาก็ทำมาให้สำหรับ พักศีรษะได้อย่างดีเลยแม้แต่ทั้งตรงกลางนะเขาก็ตอบโจทย์หมดเลยพี่มองว่าโอ้โหคันนี้นะถ้าลูกค้าได้ไปนะถูกใจแน่ๆเลยเพราะว่าคันนี้ดีจริงๆนะน้องเจอ้าวละเดี๋ยวเราไปดูเบาะหลังกันไปหลังกันบ้างเนาะ ว่าข้างหลังรถเราเป็นยังไงบ้าง เอาละ ไหนน้องเจลองดูข้างหลังซิโอ้โหเป็นยังไง ดูข้างหลังของเราบอกเลยว่า Vios คันนี้ ดูเหมือนเล็กนะแต่ไม่เล็กนะคะดูจากด้านหลังดูเลยแม้กระทั่งไฟซูมไปหาไฟหน่อยค่ะดวงไฟของเขานะ ใหญ่มากๆแล้วก็ทำออกมาด้วยรูปทรงเข้ารูปท้ายรถสวยงามเลยค่ะแล้วแถม เป็นไฟดวงใหญ่ด้วยกลางคืนนี่บอกเลยถ้าสตาร์ทเนี่ยเห็นไฟเนี่ยแตกไกลแน่นอนเห็นรูปทรงไฟมานี่มองเลยเหมือนตาเหี่ยวมากๆเลยค่ะสวยมากๆและยังมีด้านล่างอีก2จุดนะคะที่เป็นไฟให้เห็นเลยนี่เลยทำให้ลูกเวลาเราขับรถไปไหนมาไหนเนี่ยมันจะมีส่องสว่างให้เห็นท้ายได้ชัดเจนมากๆเลยและแถมยังมี2จุดหลังข้างล่างให้ด้วยเนาะเพื่อจะ เอาไว้ให้ดูอีกต่างหากเลย เนี่ยมีบอกเลยนะว่าเป็น Vios นะตัว E ติดไว้เรียบร้อยเลยน้องเจคันนี้เดี๋ยวเราเปิดท้ายให้ลูกค้าดูกันหน่อย ช่วงล่วงช่วงล่างนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะคันนี้ลองดู ว้าวภายใน บอกเลยค่ะว่าภายในนะกว้างมากน้องเจเดี๋ยวพี่เอจะลอง ขยับตัวนี่นะคะยังไม่สุดมือนะน้องเจนะยังมีเหลืออีกแสดงว่า คันนี้นี่ตอบโจทย์ทั้งแม่บ้านทั้งพ่อบ้านหรือคนที่จะใช้รถคันนี้เอาไว้ทุกของหรือบรรทุกได้เพราะว่าข้างในใหญ่มากๆถ้าเป็นลังเนี่ยอย่างน้อยอ่ะ 2-3 ลังต้องมีใส่ได้เนาะเพราะว่าบางคนแม่ค้าชอบเอาใส่ลังแล้วใส่ของไปขายตามตลาดนัดบ้างอะไรบ้างคันนี้นะคะบอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนเพราะช่วงนี้หน้าฝนด้วยเนาะ ใช้รถเก๋งบรรทุกแทนกระบะก็ใช้ได้ Vios คันนี้บรรทุกได้ตอบโจทย์ได้อย่างแน่นอนค่ะ บอกเลยส่วนด้านล่างนะคะ นี่ไงคะยางอะไหล่ของเราอยู่ด้านนี้เนาะยางอะไหล่ก็ยังใหม่เอี่ยมเลยแทบจะไม่ได้ใช้งาน ส่วน อุปกรณ์ก็ยังอยู่ครบทุกอย่างเลย ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะคันนี้บอกเลย สวยจริงๆอ่ะแล้วเรามาดูฝากระโปรงกันนะคะนี่เลย ทุกอย่างยังอยู่ครบเมสอาร์ตก็ยังเรียงตัวดีการใช้งานนี่คือร่องรอยการใช้งานแสดงว่ารถคันนี้ใช้งานยังปกติอยู่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแม้กระทั่งอ่านดูน็อตนะคะ หัวน็อตทุกตัวยังไม่มีการขยับแสดงว่ารถคันนี้ไม่มีการชนแน่นอนไม่มีการชนแน่นอนว้าวน้องเจ สวยจริงๆบอกเลยค่ะว่าคันนี้ตอบโจทย์มากๆเลย ซึ่งด้านหน้าก็สวยด้านหลังก็สวยแถมคุ้มอีกต่างหากลูกค้าได้ไปนะถูกใจแน่ๆแม้กระทั่งพ่อค้าแม่ค้าหรือคนทำงานหรือวัยรุ่นก็แล้วแต่ถ้าได้คันนี้ไป เพราะว่าคันนี้ตอบโจทย์หลายๆอย่างมากๆบอกเลยค่ะ แล้วแถมนะคะรถคันนี้ดูล้อโอ้โหดูล้อก่อนเลยเป็นล้อขอบ15นิ้วเนาะน้องเจดูล้อก่อน แล้วยางก็ยางปีใหม่ด้วยนะได้ยางปีใหม่ด้วย โอ้โหยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยปียางตั้ง2022แน่ดูร่องของยางสิคะยังใช้ได้อีกเยอะมากๆเลยเพราะว่ามันปีใหม่มากๆเลยน้องเจดูให้ลูกค้าดูก่อนเลยเห็นไหมคะ ยางเนี่ยเป็นยางอย่างดีเลยเนาะแถมใส่ล้อ15นิ้วอีกต่างหากโอ้โห
กระจกข้าง
กระจกข้างเรามาดูกระจกข้างกันดีกว่าเอาละ กระจกข้างของเรานะนี่เลยค่ะใส่เป็นไฟเลี้ยวด้านข้างดูมีเน้นความสวยงามเป็นเส้นยาวๆบอกเลยเวลาเปิดรถมาทีไฟกระพริบดังสวยงามมากๆเลยค่ะน้องเจ เอาละวันนี้เรามาดูกันแล้วเปิดดูแล้วทั้งภายในและภายนอกแม้กระทั่งห้องเครื่องบอกเลยว่าต้องตอบโจทย์ลูกค้าหลายๆคนมากๆเลยน้องเจ เพราะฉะนั้น วันนี้ ถ้าเราไม่บอกราคาก็ไม่ได้แล้วแต่ที่สำคัญเอ๊บอกไว้เลยค่ะว่าถ้าลูกค้าสนใจคันนี้เห็นเอ๊กำลังไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ช่วยแคปหน้าจอช่วยแคปหน้าจอแล้วบอกเอ๊ว่าอยากจะให้เอ๊จัดโปรโมชั่นวันนี้เอ๊จัดให้เลยวันนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือนตุลานี้โปรโมชั่นมาเลยค่ะเพียงแค่199 บาทรับรถคันนี้ไปเลยจัดง่ายผ่านง่ายภายในวันเดียวอนุมัติแน่นอนวันนี้เอ confirm เลยค่ะขอแค่ว่าถ้าลูกค้าถูกใจ Vios คันนี้ช่วยกดนะคะกดใจกดไลค์แล้วก็ช่วยแชร์ให้เอหน่อยแล้วรับประกันเลยค่ะว่าโปรดีๆอันนี้จะมีให้กับลูกค้าทุกๆท่านอย่างแน่นอน อ่ะอยากจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าราคาคันนี้อยู่เท่าไหร่ วันนี้นะคะ Vios นะคะตัวนี้ 1.5E ปี 2017 วันนี้โปรโมชั่นที่เอจัดให้คือ 359,000 บาทเลยค่ะ ขอถ้าลูกค้าสนใจทักหาเอนะคะเบอร์ 095 55 222 82 ย้ำอีกทีค่ะ 095 555 222 82 ทักหาเอเบอร์นี้เป็นทั้ง ID Line แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะคะติดต่อเอมาได้ตลอดเวลานะคะเอยินดีบริการเลยค่ะติดต่อมาสอบถามข้อมูลจะไม่ใช่เป็น Vios หรือเป็นรุ่นอื่นสามารถติดต่อเอได้ตลอดเวลานะคะย้ำอีกรอบหนึ่งคันนี้ถ้าถูกใจ อย่าลืมนะคะแคปหน้าจอมาเลยว่าน้องเออยากได้ Vios คันนี้ราคาเพียง 359,000 บาทวันนี้เอจัดในไลฟ์นี้ให้เลยนะคะที่สำคัญโปรโมชั่นดีมากๆวันนี้จัดเลยแถม ประกันฉุกเฉินให้3 ปีเลยค่ะ วันนี้เลยนะคะโปรโมชั่น199 บาทโปรโมชั่น แถมประกันฉุกเฉินให้อีก3 ปีบอกเลยค่ะลูกค้าค่ะ โปรนี้ถูกใจแน่นอนถ้าลูกค้าสนใจอย่าลืมเลยนะคะคันนี้ไม่ต้องรอแล้วค่ะตอนนี้ คนเดียวไม่ต้องมีคนค้ำแค่เอาเอกสารมายื่นบัตรประชาชนแค่นั้นจบค่ะเอยินดีต้อนรับอยู่ที่ทีอาคานะคะ ย้ำเลยนะคะว่าที่ทีอาคาเราเปิดตั้งแต่ 8:30 นถึง 5:30 นทุกวันไม่มีวันหยุดราชการแน่นอนค่ะมีพนักงานยินดีต้อนรับอยู่ด้านหน้าทุกเวลาตลอดเวลาที่ลูกค้าเข้ามาถึงโชว์รูมของเราวันนี้โชว์รูมของเรายินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านขอให้ลูกค้าถูกใจรถไม่ว่าจะเป็นคันไหนก็แล้วแต่ ยินดีต้อนรับเสมอนะคะ วันนี้เวลาก็ล่วงเลยมาเยอะแล้วน้องเอก็ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้ที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องเอด้วยนะคะและอย่าลืม กดคอมเมนต์มานะคะสนใจรถคันนี้ทักมาได้เลยนะคะ ที่ทีอาคาวันนี้น้องเอขอขอบคุณมากๆนะคะและยังไงเดี๋ยวเจอกันทริปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ